239 บาท 230. น่องงัวก็มีนะอ้าย น่องเมียก็มีจ้า ฮะ
เออ สิแนวสิพากินนี่มันจะได้แซ่บๆ อยู่แล้วกะ
ขຽดแห้ง
ปลาอีด
นี่นะ หัว
ปลาอีด ปลาอีด รู้จักปลาอีดบ่